การที่มีน้ำลายไหลออกมาจากปากน้องเหมียว มีอยู่หลายสาเหตุ บางคนก็บอกว่าน้องป่วยน้องไม่สบาย หรือว่าน้องไปกินอะไรที่มีพิษปนมาหรือเปล่า แต่สำหรับออสติน เวลาที่เขามีน้ำลายไหลออกมาเนี่ยคือ มันเป็นเวลาที่เขามีความสุข
บรรยากาศวันหยุด โอ้ย ดูน้ำลาย น้ำลายเหนีย <laughs> น้ำลายเหนีย <laughs> โอ้ย ตายแล้วลูกค่อย <laughs> เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย เช็ดหน่อยน้ำลายนั่น เช็ดหน่อย โอ้ ดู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  เป็นเมือกเลย แหละ ตายแล้ว น้ำก็ไม่อาบ ดูหน้าตาก็ไม่ล้าง แถมมาน้ำลายเหนียอีก เช็ดยัง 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 เช็ดยังคะ ฮะ เช็ดยัง เช็ดด้วย เช็ดด้วย น้ำไม่อาบล้างหน้าก็ยังดี <laughs> โอ้สิ มันเป็นยังไงอาการอ่ะ ฮะ มันเป็นไงคะอาการ หืม ดูหน้ามอมแมมเลยนะ มันน้ำไม่อาบมากี่เดือนแล้วนะ <laughs> น้ำไม่อาบมากี่เดือนแล้วคุณ นะ โอ้ย ดูจมูกนี่นะ ดูจมูกนี่นะ ดำปิ๊ปีเลยนะ จมูกใครเนาะ นี่ทำไมดำแท้ โอ้ย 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 หลับอีกแล้ว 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 ไม่ไปไหนแต่วันเนี้ย หืม ไปไหม ไปข้างนอกไหม ไปไหมลูก ไปข้างนอกไหมคะ ไปไหม หืม คุณอยากได้อะไรคุณ คุณ ทางนี้ค่ะคุณ ออสติน โอ้ย ปากเปียก น้ำลายเต็มปากเลย
มานอนนี่มา มานอนนี่มา นอนเตียงนี่มา มานอนที่นอนตัวเองเนี่ย มา นอน